แพทย์หญิงปิยดา สิทธิเดชไพบูลย์นะคะ ปัจจุบันก็เป็นอาจารย์แพทย์สาขาอายุรศาสตร์มะเร็งค่ะ ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ค่ะ โรคมะเร็งนี้ก็ถือว่าเป็นโรคที่พบบ่อยที่สุดเป็นสาเหตุการเสียชีวิตทั้งคนไทยแล้วก็ทั่วโลกค่ะ จริงๆ ตอนนี้ก็คือสถิติเสียชีวิตจากมะเร็งสูงกว่าอุบัติเหตุ แล้วก็โรคหัวใจด้วยซ้ำนะคะ ถ้าถามว่ามะเร็งชนิดไหนที่พบในคนไทยมากที่สุดนะคะห้าอันดับแรกก็จะเป็นเรื่องของมะเร็งตับ มะเร็งปอด มะเร็งเต้านม มะเร็งลำไส้ใหญ่ แล้วก็มะเร็งถุงน้ำดีค่ะ ส่วนใหญ่โรคมะเร็งอะค่ะ กว่าจะมาพบ ซึ่งพอมีอาการก็มักจะเป็นระยะท้ายๆของโรค เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้คนไข้ที่เป็นโรคมะเร็งก็มักจะเสียชีวิต แต่ว่าไม่ใช่ทุกรายนะคะ ถ้าเกิดคนไข้สามารถที่จะทราบได้ก่อน วินิจฉัยได้ตั้งแต่เริ่มแรกนะคะ หรือว่ามีการตรวจคัดกรองที่ดี ก็มีมะเร็งอีกหลาย ๆ ชนิดปัจจุบันที่มีวิธีการรักษาแล้วก็หายขาดได้ค่ะ ก็ต้องตอนที่ยังไม่มีอาการค่ะ เป็นต้นว่ามะเร็งเต้านม เราสามารถมาทำเอ็กซเรย์เต้านมได้นะคะ ก็สามารถเจอก้อนตั้งแต่อาจจะแค่เซนสองเซนก็สามารถรักษาให้หายขาดได้ หรือว่ามะเร็งปากมดลูกก็สามารถไปตรวจภายใน แล้วก็เจอได้ในเบื้องต้นค่ะ มะเร็งบางชนิดปัจจุบันก็มีวัคซีนที่สามารถป้องกันได้ เช่นมะเร็งตับที่เกิดจากไวรัสตับบีก็สามารถฉีดวัคซีนป้องกันได้ ปัจจุบันก็เป็นโชคดีของเราที่เด็กแรกเกิดอะค่ะ จะได้รับการฉีดวัคซีนไวรัสตับบีตั้งแต่แรกเกิดทุกรายนะคะ ถ้าเกิดมีการฝากครรภ์แล้วก็คลอดที่โรงพยาบาล อันที่อาจจะต้องมาฉีดเองภายหลังก็จะเป็นวัคซีนที่ชื่อว่าป้องกันไวรัส เอช พี วี ที่ป้องกันมะเร็งปากมดลูก อันนี้ก็คืออาจจะต้องมาฉีดตอนที่เข้าสู่วัยรุ่น มะเร็งปากมดลูกก็จะมีการติดเชื้อ เอช พี วี ตั้งแต่คนไข้มีเพศสัมพันธ์ครั้งแรก แล้วมันต้องใช้เวลาประมาณ สิบ กว่าปีในการที่จะกลายเป็นมะเร็ง เพราะฉะนั้นการมาฉีดตอนอายุ ห้าสิบ ก็อาจจะไม่สามารถป้องกันได้ ถ้าเกิดเขาเกิดติดเชื้อไปแล้วเนี่ยค่ะ มะเร็งปากมดลูกนี่หายขาดนะคะ หรือว่ามะเร็งเต้านม มะเร็งลำไส้ใหญ่ ส่วนจริงๆมะเร็งปอดถ้าเจอตอนระยะที่ หนึ่งถึงสอง ก็หายขาดได้เช่นกันค่ะ ถ้าสามารถตรวจเจอตั้งแต่ระยะต้นๆนะคะ ก็จะสามารถรับการรักษาด้วยการผ่าตัด หรือการรักษาด้วยวิธีอื่นๆช่วยก็สามารถมีโอกาสหายขาดได้นะคะ มะเร็งเม็ดเลือดหรือว่าต่อมน้ำเหลืองบางชนิดค่ะ ก็สามารถรักษาแล้วก็หวังผลที่จะหายขาดได้นะ การรักษามะเร็งก็เลยมีวิธีการรักษาในหลายรูปแบบนะคะ ขึ้นอยู่กับชนิดด้วย แล้วก็ขึ้นอยู่กับระยะของโรคที่เจอด้วยนะคะ คือเรามีการตรวจวินิจฉัย แล้วก็ทำให้ทราบธรรมชาติของโรคมะเร็งของคนคนนั้น ภาษาปัจจุบันเราเรียกว่าการรักษาแบบปัจเจกเฉพาะบุคคล คือเราจะมีการตรวจเนื้อเยื่อว่าคนไข้ที่เป็นมะเร็งเต้านมชนิดนี้เนี่ยจะตอบสนองต่อการรักษาแบบไหนบ้าง ปัจจุบันมียามุ่งเป้า ที่มุ่งมุ่งทำลายเฉพาะเซลล์มะเร็งของคนไข้คนนั้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะต้องมีการมาตรวจ ตรวจวินิจฉัยหรือตรวจชิ้นเนื้อที่เฉพาะมากขึ้นค่ะ